สวัสดีค่ะเด็กๆป.6 นะคะ ก่อนอื่นก็ขอพูดเรื่องการบ้านนะ การบ้านครูหวานมัน ไม่ได้ยากขนาดที่ จำเป็นต้องลอกกันมาส่ง แล้วการบ้านนะคะ คือรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้มันเรียนออนไลน์มันไม่ได้เป็นการเก็บคะแนนจริงจังอะเด็กๆ คือถ้าเราเปิดตามปกติได้เมื่อไหร่ก็จะมีการเรียนการสอนอีกรอบนึงอะ แล้วก็จะเก็บคะแนนจริงๆอีกรอบนึง รอบนี้ก็โอเค ถ้าเราจำเป็นต้องเรียนทั้งเทอมมันก็อาจจะมีเก็บคะแนนบ้าง แต่ครูหวานก็จะไม่เก็บจากการบ้าน การบ้านเป็นเหมือนการทบทวน การเข้าห้องเรียน หนูทำการบ้านได้ก็แปลว่าหนูสอบได้ไง พอลอกกันมาแล้วก็ คือที่รู้ว่าลอกอ่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นต้นฉบับ แต่ ตอบมาผิดเหมือนกันเลยอ่ะ ก็ บอกไว้เลยแล้วกันนะคะว่าการบ้าน ไม่ได้คิดคะแนน ฉะนั้น ถ้าคิดจะลอกเพื่อน ไม่ต้องส่ง มันเหนื่อยครูตรวจเหมือนกัน เธอลอกเธอไม่เหนื่อยหรอก เธอก็แค่เปิดไฟล์ของเพื่อนแล้วก็ลอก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  แล้วก็เขียนเขียนเขียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งครู แต่ครูต้องมาเปิด ไฟล์เธอทีละไฟล์ บางคนอัลบั้มก็ไม่ใส่ให้ถูก ไปสร้างอัลบั้มใหม่ครูก็ต้องมานั่งย้ายอัลบั้มให้ ครูต้องเซฟลงนะคะ เราก็มาตรวจ ครูตรวจในคอมด้วย การเขียนในคอมเนี่ยไม่ง่ายเลยนะเด็กๆ มันยากมากเลยที่เราจะตรวจได้ แล้วแบบ รูปภาพบางคนก็ไม่ชัดอะ ถ้าไม่ชัดมากจริงๆครูขออนุญาตไม่ตรวจ คือบางคนแบบว่าถ่ายก็แบบถ่ายไกลๆ เด็กๆถ่ายให้มันใกล้ๆหน่อยอะไรเงี้ย ถ่ายให้แบบ ไม่ต้องซูมก็เห็นตัวอักษรอะ มันค่อนข้างตรวจยากนะคะ แล้วก็เหมือนเดิม จุดก็ยังมีลืม พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็ยังงงๆ คราวนี้เขียนแก้ให้ทุกคนแล้ว แล้วก็เขียน ข้อความไว้ให้ด้วยว่าชื่อคน ชื่อวง บอกแล้วต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเป็นคำอื่นขึ้นต้นประโยคมันก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อยู่แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อในเรื่องของการถามคำถามเป็นภาษาอังกฤษ นะคะ การถามคำถามเป็นภาษาอังกฤษ เอ๊ะ การถามคำถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีการถาม2รูปแบบ ก็คือแบบที่1 yes no question ก็จะตอบได้แค่ yes กับ no เท่านั้น ก็ตอบได้แค่ yes no question นะคะ คำถามแบบที่ 2 ก็คือ WH question คำตอบจะต้องตอบเป็นประโยคว่าคำถามที่ขึ้นต้นก็คือขึ้นต้นด้วย W กับ H เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันละกันว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะ yes no question ก็คือค่ะ จะขึ้นต้นด้วยตามนี้เลย verb to be เรียนแล้ว is am are อันนี้เน้นนะเด็กๆ เน้นนะ เพราะว่าเรียนแล้วแล้วมันก็เป็นอะไรที่ใกล้ตัวง่ายๆ อะไรเงี้ย verb to do ใช้ do does บอกแล้ว is am are is ใช้กับเอกพจน์ มี he she it am ก็ใช้กับ I เท่านั้น are ก็คือ you we they แล้วก็คำที่มีแบบพหูพจน์หลายๆ คนหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อันอะไรเงี้ยค่ะ verb to do ขึ้นต้นด้วย do does do ก็คือ I you we they ก็จะใช้ do หรือคำที่เป็นคำนามที่มากกว่าหนึ่งก็ใช้ do does ใช้กับ he she it แล้วก็สิ่งที่มีแค่หนึ่ง อาจจะเป็นผู้หญิงหนึ่งคน แมวหนึ่งตัวอะไรเงี้ยก็ได้ verb to have has have has ก็ใช้กับ he she it หรือคำที่มีแค่หนึ่ง have ใช้กับ I you we they คำที่มากกว่าหนึ่งนะคะ อันนี้ can ก็ถามว่าสามารถไหม could ก็คล้ายๆ can เหมือนกันก็เป็นคำที่สุภาพขึ้นมา should ควรไหม จะทำยังไงอะไรเงี้ย should กับ shall คล้ายๆกัน should shall แต่ shall จะสุภาพกว่า แล้วก็มี would อ้อมีอีกตัวหนึ่ง will แต่ว่าครูหวานเน้นแค่นี่นะคะ verb to be verb to do can แค่นี้นะ verb to be verb to do can เนี่ยสามตัวนี้แหละที่จะเน้น เพราะว่าจะเจอเยอะ เพราะว่าอันอื่นมันก็จะเป็นแบบโตขึ้นไป อ่ะตัวอย่างถ้าขึ้นต้นด้วย verb to be is Mary Mary เห็นไหม Mary เป็นชื่อคนก็เลยใช้ M ตัวใหญ่ ขึ้นต้นประโยคก็คือ I ตัวใหญ่ อันนี้คือ I ตัวใหญ่นะคะ ไม่ใช่ L Is Mary a doctor? Mary เป็นหมอใช่ไหม ตอบ yes she is เห็นไหมถาม is ตอบ is Mary เป็นชื่อของผู้หญิงก็เลยใช้ she คราวที่แล้วมีคนผิดนะ Are dogs running? Are dogs running? ทำไมใช้ are เพราะว่า dogs มีหลายตัวก็เลยใช้ are ถาม are ตอบ are ทำไม dog เป็นสุนัขทำไมไม่ใช้ it เพราะว่า dog มีหลายตัวเราก็เลยใช้ they. No, they aren't. No, they aren't. อ่านว่า aren't นะคะ ก็คือตัวย่อของคำว่า are not. Are you jumping? Are you jumping? บอกแล้ว ถามใช้ you ก็ใช้ are ถาม you ตอบ I แต่เมื่อเป็น I จะมา I are ได้ไหม ไม่ได้ต้อง I am. Am I walking? เห็นไหม am ใช้กับ I ถาม I ตอบ you ถาม you ตอบ I ถาม I ตอบ you. Am I walking? No, you are not. เห็นไหม แบบย่อกับแบบเต็มนะคะมาดูต่อไปตัวอย่าง verb to do. Verb to do. Do you speak English? คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม Yes, I do. ถาม you ตอบ I you ก็ใช้ do I ก็ใช้ do โอเค ไม่ต้องเปลี่ยน Does she drive a bike? Does she drive a bike? เธอขี่จักรยานได้ไหม She มีคนเดียวใช้ does. No, she does not. อันนี้แบบเต็มนะคะ เห็นไหม เขาก็ตอบว่า does อ้าว ต่อไป Does Ken play game? Ken เป็นชื่อคนใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ใส่ es เพราะว่า Ken เป็นผู้ชายหนึ่งคน Does Ken play game? Ken เล่นเกมได้ไหม ถาม Ken Ken เป็นผู้ชายใช้ he ใช้ does ต่อไป ขอโทษค่ะ ต่อไปนะ Do they yoga? They ใช้ do they ใช้ do. Do they like yoga? พวกเขาชอบโยคะไหม ตอบ No, they don't. No, they don't. เห็นไหม don't ก็คือ do not แต่ว่าเป็นรูปแบบย่อนะคะ อันนี้เรียนแล้วผ่าน อันนี้ตัวอย่าง can can ก็แปลว่า สามารถ ถาม can ตอบ can ถาม can ตอบ can Can Harry cook? Harry ทำอาหารได้ไหม Harry สามารถทำอาหารได้ไหม Yes, he can. ได้เขาสามารถ Can Harry เป็นผู้ชาย ฉะนั้นก็เลยใช้ he นะคะ เห็นไหม Can a bird sing? A bird เป็นนก มีตัวเดียวใช้ it. Yes, it can. Can elephants jump? ช้างหลายตัวกระโดดได้ไหม สามารถกระโดดได้ไหม No, they cannot. Elephant หลายตัวก็เลยใช้ they สังเกตนะคะ cannot ก็จะเขียนติดกันนะ ไม่เหมือน isn't, is not, are not, do not, does not อันนั้นจะเขียนแยก อันนี้จะเขียนติดกันนะคะ จำให้แม่นนะ Can I read a book? ฉันสามารถอ่านหนังสือได้ไหม เห็นไหมถาม I ตอบ you. No, you can't. ไม่คุณไม่ได้ ถาม can ตอบ can ถาม I ตอบ you ถาม you ตอบ I อย่าลืมถ้าชื่อคนชื่อวงอะไรทั้งหลายแหละก็เวลาตอบก็เปลี่ยนเป็นคำสรรพนาม I you we they he she ให้ครูวันด้วย โอเคค่ะ ผ่านไป อันนี้ WH question ก็จะขึ้นต้นด้วยตามนี้เลย what, where, when, why, which, who, whose, whom, how. What แปลว่าอะไร where แปลว่าที่ไหน when แปลว่าเมื่อไหร่ why แปลว่าทำไม which แปลว่าอันไหนสิ่งไหน who แปลว่าใคร whose แปลว่าของใคร whom แปลว่าใครเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนที่เราเป็นกรรมอะค่ะ เป็นทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะ แล้วก็ how แปลว่าอย่างไรเท่าไหร่ อันนี้ต้องจำนะคะ ต้องจำนะ เพราะว่าเวลาเราตอบ WH question บอกแล้วว่าจะตอบเป็นประโยค แต่ถ้าเราแปลไม่ออกว่าคำเหล่านี้ที่ขึ้นต้นแปลว่าอะไร เราก็จะตอบผิดนะมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างประโยคของการขึ้นต้นด้วย what ง่ายๆเลย What is your name? What is your name? ถามว่าชื่อของคุณคืออะไร เขาก็เลยตอบถามเห็นไหม ถามคุณตอบฉัน My name is Jack. ฉันชื่อแจ็ค มาดูข้อต่อไป What are you doing? คุณกำลังทำอะไร บอกแล้ว verb to be ตามด้วย verb ing แปลว่ากำลัง คุณกำลังทำอะไร I am eating chicken. ฉันกำลังกินไก่ เห็นไหม ถ้าเราแปลคำนี้ไม่ได้อะเด็กๆก็จะตอบเป็นประโยคไม่ได้นะคะ ต่อไปคำถามว่า where where แปลว่า ที่ไหน Where is she from? เวลาตอบเราก็จะเรียงมาอย่างนี้ Where is she is from England. England ก็คือประเทศอังกฤษนะคะ ประเทศอังกฤษเผื่อใครอยากจดจะได้จดได้ Where is she from? She is from England. เธอมาจากที่ไหน เธอมาจากประเทศอังกฤษ Where should we go? พวกเราควรจะไปที่ไหน We should go to the park. พวกเราควรจะไปที่สวนสาธารณะ The park แปลว่า สวนสาธารณะ โอเค ต่อไป when when แปลว่าเมื่อไหร่ When is your birthday? When is your birthday? My birthday is on the 3rd March. ครูหวานลืมใส่ the ต้องใส่ the ข้างหน้านี้ด้วยนะคะ My birthday is on the 3rd March. เมื่อไหร่ วันเกิดของคุณคือเมื่อไหร่ วันเกิดของคุณคือเมื่อไหร่ ถามของคุณตอบของฉัน วันเกิดของฉันคือวันที่ 3 มีนา วันเกิดใครก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่วันเกิดครูหวานด้วย When did you go to party? คุณไปปาร์ตี้เมื่อไหร่ คุณไปปาร์ตี้เมื่อไหร่ I went to party last night. Did เป็นรูปอดีตนะคะ เป็นอดีตของ do ฉะนั้น did เป็น verb to do ก็คือ verb ช่วย เมื่อเวลาตอบ เราจึงต้องเปลี่ยนจาก go เป็น went ให้เป็นรูปอดีตนะ I went to party last night. ฉันไปปาร์ตี้เมื่อคืน เห็นไหม ถ้าเราไม่รู้ว่า when แปลว่าเมื่อไหร่เราก็จะตอบไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ตอบ yes no เหมือนเดิมแล้ว ต่อไปค่ะคำว่า why why แปลว่าทำไม Why do you not go to school by bicycle? เพราะอะไรคุณถึงไม่ไป เนี่ย ไม่ไปโรงเรียนโดยจักรยาน เห็นไหมถาม why ตอบ because นะคะ because เสมอ อันนี้คือรูปแบบที่ถูกต้องเป็นทางการถาม why จะตอบ because because แปลว่า เพราะ เพราะ I cannot ride a bike เพราะฉันไม่สามารถขี่จักรยานได้ก็คือฉันถีบไม่เป็นอะ ฉันถีบไม่เป็นหรือว่าท่ามันอาจจะแบบแย่มากจนฉันถีบไม่ได้อะไรอย่างนี้ Why does she go with you? เพราะอะไรทำไม ทำไม ทำไมหรือเพราะอะไรก็ได้นะ ทำไมเธอถึงไปกับคุณ ทำไมเธอไปกับคุณ Because เพราะว่า she is my sister เพราะว่าเธอคือน้องสาวของฉัน ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง แต่ว่าที่ไปด้วยก็เพราะว่าที่เธอไปด้วยก็เพราะว่าเธอก็คือน้องสาวของฉัน ฉันก็เลยให้เธอไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะต่อ which อันไหนสิ่งไหน which is better อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเวลาเราเลือกซื้อของอะเด็กๆ หรือแบบมีชุดสองชุดอะซื้อเสื้อผ้าแล้วกัน มีสองชุด ชุดไหนสวยกว่า ชุดไหนใส่แล้วดูดีกว่า เราก็จะถามว่า which is better อันไหนดีกว่า เพื่อนก็เลยจะตอบว่า this is better this นี่แปลว่านี่ นี่ นี่ นี่ดีกว่า ก็คือชิ้นนี้ดีกว่านะ ชิ้นนี้ดีกว่า ก็เลือกสีอะไรเงี้ย Which choice is correct? Which choice is correct? Choice ก็แปลว่า ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกนะ correct แปลว่าถูกต้อง ตัวเลือกไหนถูกต้อง เขาก็ถามกันว่าเออตัวเลือกไหนถูกต้องอ่ะ ก็เลยตอบว่า A is correct ข้อ A อ่ะถูก A is correct ข้อ A ถูกอ่ะ ก็ตอบไปว่าเป็นข้อ A อ้าวมาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ Who who แปลว่าใคร Who แปลว่าใคร Who is her mother? ใครคือแม่ของเธอ ก็ตอบว่า Jane is her mother. Jane คือแม่ของเธอ มาดูคำถามที่สอง Who are you? คุณคือใคร คุณคือใคร สมมุติว่าถามครูหวานละกันครูหวานก็จะตอบว่า I am your teacher. ฉันเป็นครูของคุณ I am your teacher. ฉันเป็นครูของคุณ Whose ถามของใคร Whose ก็จะตามด้วยคำที่เราของที่เราต้องการถามอะ Whose pencil is this? Whose pencil is this? ปากกา เออไม่ใช่ปากกา ดินสอ ดินสอมีแท่งเดียวก็เลยใช้ is และก็ใช้ this นะคะ ดินสอแท่งนี้ของใคร ก็เลยตอบว่า This is his pencil. นี่เป็นดินสอของเขา อันนี้แปลว่าของเขา มาคำถามที่สอง Whose carrots are those?
Carrot มีหลายแครอทก็เลยใช้ are those แปลว่านั่น นั่นที่มีมากกว่าหนึ่งด้วยนะ มากกว่าหนึ่ง Whose carrots are those? นั่นเป็นแครอทของใคร Those are Jack's carrots. Those are Jack's carrots. นั่นเป็นแครอทของ Jack อันนี้ Jack เป็นชื่อนะคะ ถ้าเราต้องการใส่ความเป็นเจ้าของเราจะใส่แบบนี้ apostrophe s ก็คือบอกว่าเนี่ยการแสดงความเป็นเจ้าของก็คือแครอทของแจ็ค อันนี้ไม่เน้นนะ Whom ก็ไม่เน้น Whom do you go with? คุณไปกับใคร คุณไปกับใคร With นี่แปลว่ากับ I go with my older brother. ฉันไปกับพี่ชายของฉัน ฉันไปกับพี่ชายของฉัน Whom are we waiting for? พวกเรากำลังรอใครอยู่ พวกเรากำลังรอใครอยู่ We are waiting Anna. พวกเรากำลังรอ Anna การถาม how how แปลว่าอย่างไรกับเท่าไหร่ มาดูอย่างแรกนะคะ อย่างแรกฝั่งนี้แปลว่าอย่างไร และฝั่งนี้แปลว่า เท่าไร How do they go to school? พวกเขาไปโรงเรียนอย่างไร They go to school by bus. พวกเขาไปโรงเรียนโดยรถเมล์ How are you? คุณเป็นอย่างไร I am good. ฉันรู้สึกดี How much? เท่าไหร่ ถามราคา อันนี้คือถามราคานะเด็กๆ ถามราคา It is 200 baht. It is 200 baht. มันราคา 200 บาท How many oranges do you have? How many oranges do you have? คุณมีส้มเท่าไหร่ I have three oranges. I have three oranges. ฉันมีส้มสามลูก นี่นะคะ อันนี้นะก็คือจบที่เรียนวันนี้ เพราะว่าเด็กๆลอกกันนั่นแหละ หวานก็เลยคิดว่าถ้าจะลอกก็ลอกให้สุดละกัน วันนี้ก็ให้ลอกนี่ค่ะ ทั้งหน้านี้เลยค่ะ ลอกลงไปนะคะ ลอกลงไปในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปมาส่ง จะดูว่ามีใครจะลอกผิดไหม หรือว่ามีใครจะแบบ คือให้ลอกจากนี้แล้วก็คงไม่มีใครไปลอกเพื่อนแล้วเนาะ อันนี้ก็คือครูหวานสรุปให้แล้วที่เราเรียนทั้งหมดนะคะ ก็ขอให้ลอก แล้วก็มาส่ง ถ่ายรูปส่งก็แค่นั้นแหละ โอเคค่ะ วันนี้ก็สอนจบเพียงเท่านี้ หวังว่า จะลอกถูกต้องไม่ต้องแก้นะคะ ให้ครูหวานแบบได้แค่ติ๊กถูก ติ๊กถูก ติ๊กถูก พอเนาะ ค่ะ ก็วันนี้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ